อันไหนดี background อันไหนดีนะ อันนี้ก็วิงนะ ไหนมันมีอะไร สวัสดีครับคุณป๋อมแปม คุณป๋อมแปมก็คือ หนึ่งในสมาชิกของเรานะครับที่ วันที่12ที่ผ่านมาไป ร่วมกิจกรรมกับ Grab ด้วยกัน นี่ได้ไหมหัวใจนี้ได้ไหม ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ตั้งแต่ออกมาเรายังไม่ได้ไลฟ์เลยอ่ะ นี่มานี่มา วิ่ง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  ปวดหัวไหม เอานี้ละกัน หาก่อนหาก่อน อันไหนดีอะคุณ อันนี้ไหม นี่ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงโควิดใครไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย ได้สั่งแกร็บกันบ้างหรือเปล่านะ อ่ะ มาพูดถึงกิจกรรมของเรากันดีกว่านะครับกิจกรรม WFH นะครับผม ชื่อเต็มๆชื่อว่า
ออฟกัน ออฟกัน have a Grab time
นี่ ไหนขอดูหน่อย นี่ กับกิจกรรมของเรานะครับนี่ ไหนไม่นี่ออฟกัน Have a Grab Time นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับเรามีคลิปลงแล้ว ฟิลเตอร์เยอะจ้าตอนกักตัวนะจ้าโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยจ้าเลือกฟิลเตอร์อย่างเดียวเลยจ้าโอ้โห
ช่วงนี้ work from home ทำอะไรกันบ้างใช่ไหม
ช่วงโควิดนี้ใครทำอะไรกันบ้างครับได้กักตัว แล้วก็ได้ทำกับข้าวหรืออะไรอย่างนี้กันบ้างไหม ไหนอะ นี่เรียกอะไรกัน มาช่วยพูดหน่อยมาช่วยพูดหน่อยฮัลโหล
ฮัลโหล
หน้าอยู่ไหนก่อนตอนนี้
ฮัลโหลแป๊บนึงนะทำฟิลเตอร์ก่อน
กัน
สวัสดีครับทุกคน ทำไมเสียงพลอยนี่เสียงมันจะเบาขึ้นน่ะ เหรอ
อันนี้คือได้ยัง
เสียงมันเบาอ่ะ
ยังเบาอยู่ปะ
อ่ะ
เบายังเอ้ยดังยัง
โอเคครับ ดังละ
อ่ะจะถามว่าช่วงโควิดเนี่ยได้ทำอะไรบ้างเห็นนะเห็นทำกับข้าวนะ
ช่วงโควิด ช่วงโควิดก็มีอยู่บ้านทำกับข้าวตอนแรกก็ทำกินเองอะไรเงี้ยพอทำกินเองเสร็จก็เลยเออหรือว่าเราจะทำแบบว่าขายดี
อือฮึ
เราก็เลย
แล้วทำขาย
ทำใช่ก็เลยทำขายครับ
แล้วทำขายแล้วเป็นไงบ้างกำไรดี
ก็โอเคนะครับแต่ว่าก็น่าจะครั้งนี้แล้วก็หยุดไปอีกสักพักเลย
<laughs> แล้วค่อยทำใหม่เงี้ยเหรอ
เพราะว่าแบบเราปกติแล้วอะเราทำเราก็ไม่ค่อยได้ทำเยอะอะไรเงี้ยแบบพอเราทำเยอะๆมันก็จะมีแบบโหทั้งเรื่องของที่ต้องออกของไม่พอบ้างแบบมันต้อง
อืม
มันหลายอย่างพอเรากะยังไม่ถูกอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วเหนื่อยไหมการทำอาหารเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยแบบหลังแข็งอะหลังแข็งเลย
อ่าโอเค หลังแข็งเลย
หลังแข็งเลยวันนั้นใช่เพราะว่าเราทั้งแพ็คนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่หลายเยอะมากแล้วเราก็ต้องแบบว่าจัดส่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอื่นไม่แข็ง อืม
แต่ว่าวันนั้นก็จะบอกว่าวันนั้นที่กันบอกว่าเรื่องของไม่พออะไรเงี้ยเราก็เลยได้ใช้แกร็บมาร์ทด้วยให้เขาไปซื้อของในวันนั้นเพราะว่าวัตถุดิบอย่างอื่นที่บางทีเราเข้าบ้านมาแล้วเราก็แบบเอ้ยเตรียมไม่ครบอะไรเงี้ยเราก็เลยให้เขาไปซื้อให้เขาก็ไปซื้อวัตถุดิบต่างๆพวกแบบกับ
อืม
พวกมีข้าว มีถั่วมีเนื้อที่ไม่พอเนื้อหมูอะไรเงี้ยก็ซื้อมาหมดเลยก็คือดีเลยแบบที่เราแบบว่าอยากได้
อืม อ๋อเพราะว่าเขาก็เลือกได้ด้วยไงใช่ไหมวัน
ใช่แล้วครับ
นั้นที่เราไปถ่ายงานกันเขาก็เลือกได้
ใช่ครับ
เออจะถามว่าอะไรนะอ๋อ สั่งแกร็บล่าสุดเมนูอะไร
สั่งแก๊ปล่าสุดเมนูอะไร
จำได้ปะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับแถวบ้านร้านแถวบ้าน
อ๋อ
อืม
เออกินง่ายอ่ะสำหรับฉัน
เส้นหมี่
ล่าสุดสั่งขนมปังสังขยาเป็นไงเราสั่งเขาได้ทุกอย่าง ของหวานเขาก็สั่งได้เข้าใจเบา
ใช่ใช่
เออเออเอออยากให้ทุกคนอ่ะแฟนคลับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนไหนลองแชร์ moment ที่แบบว่าเออ การสั่ง Grab เนี่ยทำให้เราประทับใจยังไงบ้าง เออลองเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับออฟอะออฟมีหนึ่งอย่าง ตอนนั้นคือ กักตัวอยู่กักตัวอยู่ที่ hospital ใช่ไหมแล้วก็เราก็สั่งผลไม้มากินอยากกินผลไม้อะไรแบบเนี้ยก็สั่งสั่งเสร็จปุ๊บ ฝนตกหนักมากหนักแบบหนักจริงๆหนักที่สุดหนักที่สุดในชีวิต แล้วคือเขาก็คือรับของเราแล้วก็เขาก็
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนอะเพื่อเอาผลไม้อะ
ต่อมาให้
มาให้เรา เออคือโคตรดีเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือเราก็แบบพิมพ์บอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เราพิมพ์บอกเขาเขาบอกว่า รอ รอหน่อยนะครับฝนตกหนักมากแล้วเราก็บอกว่าไม่ต้องรีบให้แบบฝนหยุดตกก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้รีบอะไรถูกป่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้เลยอันเนี้ยคือแบบสิ่งที่ดีที่สุดเลย
อืมถือว่าแบบพวกเราแบบโชคดีเนาะที่มีแบบบริการแก๊ปอะไรเงี้ยลองคิดสมัยก่อนถ้าสมมติว่าไม่มีอ่ะ
เอาจริง ถ้าเป็นโควิดในช่วงที่ไม่มีอ่ะ
ถ้าเราจะส่งของ จริง
ทำไงอ่ะกินอะไรอ่ะ
ก็คือกินไม่รู้จะกินอะไรอ่ะอันนี้เราก็ยังแบบไม่ต้องออกจากบ้านด้วยมีพวกพี่เขาที่แบบว่าคอยแบบว่าเออส่งข้าวส่งน้ำ
เหมือนเป็นนายหน้า
<laughs> ส่งข้าวส่งน้ำเหมือนคนป่วยนะ
เออ ใช่เหมือนคนป่วยเลย เออ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเออแต่ว่าวันนั้นฉันก็ให้ติปเขาไปนะให้ไป30ผลไม้30 ให้ติปไป30ค่าส่ง50
อืม เอาบางทีแบบเงินทอนอะไรเงี้ยปะแบบมันต่างค่าส่วนต่างไม่ให้พี่เขาไป
เลิศปะ ใช่ ใช่แล้วก็ ให้เขาไปเลยอะไรอย่างงี้เออ นึกถึงได้แล้วก็นึกถึงวันที่เราไปนี่กันทำ mission กัน3คนจำได้ปะ
ใช่จำได้จำได้
การทำอะไรนะ
วันนั้น mission ของกันก็คือไปเลือกใน GrabMart ครับไปเลือกของแข่งกับพี่เขา
อ๋อ
แต่ว่าปะปีก็ช่วยไง
เออใช่ว่ะเอ้ยแต่ทำไมฉันต้องไปทำคนเดียวอ่ะฉันต้องไปตะโกนบอกคนฝั่งนู้นให้ได้ยินอ่ะ
เออใช่ ไม่ ที่จริงอ่ะของกันก็ต้องทำคนเดียวแต่ว่าวันนั้นปะปีช่วย
อ๋อเหรออ๋อคือยุ่งเองว่างั้นเถอะ
อืม ไม่ปะปีช่วยดีแล้วเพราะว่าจำไม่ค่อยได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาเลือกเก่งมากนะบางอันน่ะ
เก่ง
หน้าตาเราอาจจะรู้ชื่อแต่อาจจะจำหน้าตาไม่ค่อยได้แต่พี่เขาเนี่ยคือเป๊ะ
ไอ้ ที่เราเลือกมาผิดไง
แล้วแถมยังเลือกแบบ คุณภาพดีอ่ะ
เออเราเลือกที่มันแบบเหลืองๆอ่ะซึ่งมันไม่ได้ไงจริงๆแล้ว
อืม ใช่
เออแล้วก็ ฉันก็ไปคุยกับพี่แท็กซี่เออพี่แก๊ปแท็กซี่เขาก็แบบว่า ติดตามเรารู้จักเราจากแฟนคลับเราที่
อ่าฮะ
บอกให้เขาอ่ะเปิดเพลงในรถแล้วก็บอกว่าเอ้ย
อืม
พี่ครับเปิดเพลงวนไปจนกว่าหนูจะถึงที่โหอันนี้คือโหดมากนะ
อืมแต่พี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออพี่แท็กซี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เปิดให้แล้วเขาก็
แต่เขาก็ชวนปะปีคุยด้วยปะ
ชวนคุยเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย
อืม
ตัวจริงดูดีกว่าในคลิปนะครับ เราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ไม่ได้หลงตัวเองเราก็บอกว่า ก็ประมาณนึงอะครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่เขาก็บอกว่าเออเออตัวจริงน่ารักแล้วก็บอกว่าในเพลงก็เพราะเขาร้องเพลงได้ด้วยประเด็น
อืมไม่รักไม่ลง
ใช่มาห้ามไม่ให้ฉันรักไปอีกงงไปเลยโอ้โหแต่เขาก็ใจดีอ่ะเอาจริงๆเขาดูแบบใจดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะปะปี
อืม
ที่เราไว้เนี่ยที่เขามี Grab Academy ครับหรือว่า Grab ให้ความรู้ว่าจะบอกว่าที่แบบว่าที่ของ Grab เนี่ยเขามี train แบบพวกพี่ Grab ที่ก่อนที่จะมาขับ Grab อะไรเงี้ยเขา train มาหมด
อืม
เลยอะไรเงี้ยเหมือนเช่นตอนยายอ่ะที่แบบว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าอะไรเงี้ยจำได้ปะที่พี่เวฟ คุยกับพี่เขาเขาก็สามารถแบบว่า
เออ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 คุยภาษาอังกฤษ
พูดภาษาอังกฤษสื่อสารรู้เรื่องอะไรเงี้ยเก่งมากก็คือครบอ่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าต่างชาติโทรไปคุยหรือว่ายังไงก็คือเขาคุยรู้เรื่อง
ใช่ เออเออ การอีเตมาบอกว่าเก่ง
ว่า อะไรนะ
มันบอกว่าเก่ง มันพิมพ์มาว่าเก่ง
ใครเก่ง สัตว์เลี้ยงใครเก่ง สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง
เออแล้วก็คือการขับแก๊ปเนี่ยนะครับทุกคนสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ด้วยแม้ขนาดแบบ ฝนตกรถติดอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็ต้องเครียดแหละเนอะเพราะว่าเขาก็ต้องแบบ
ใช่
รับผู้โดยสารให้ได้เยอะที่สุดพอฝนตกอ่ะคนก็ไม่อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ช่วยเขาด้วยนะครับทุกคน
กันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คืออยู่บ้านตอนนี้ก็คือต้องแบบสั่งแก๊ปอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าก็
ใช่
หาของทานส่งของบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ถูกแล้วคือช่วงโควิดแบบเนี้ยต้องเข้าใจเขานะว่าคนสั่งอ่ะก็คงแบบเยอะมากพอสมควรบางทีเนี่ยเขาก็ต้องไป
ใช่
drop another ของแบบออเดอร์ก่อนอะไรเงี้ยเช่น
อืม
เราสั่งแล้วบางทีมันใกล้เคียงกันหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็แวะไปส่งแล้วก็เอามาส่งให้เราอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคนสั่งเยอะมากจริงๆเราก็ต้องแบบใจเย็นๆแล้วก็อย่าไปแบบ
ใช่แล้ว
ว่าพี่เขาเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเขาต้องไป drop another order ก่อนอะไรเงี้ย
ใช่อยากจะบอกเรื่องใจเย็นนะกันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่กันเคยแชร์ไปใน Twitter วันนั้นน่ะเหมือนกันปักหมุดผิดอะไรเงี้ยปะปีแต่พี่เขาอะก็แบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะถ้าสมมุติว่าเป็นเอางี้ดีกว่า
อืม อืม
<laughs> ถ้าสมมติว่าตอนนั้นเรารีบมากๆแล้วเรายิ่งปักหมุดผิดเราก็ต้องมีนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า
เออ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตึ๊ก อ่ะทุกคนดูวันนั้นที่กันคุย ตึ๊บ เขาก็ส่งมานะครับกำลังไปนะครับถึงแล้วนะครับรถคันสีขาวครับพี่ครับขอบคุณนะครับเนี่ยปักหมุดผิดนะครับจริงๆมันต้องซอยนี้
ครับ
เป็นแบบอึดไว้นะครับ
อ่า อืม
แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมวนกลับไปได้ไปรับได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมให้ดาวให้เลยครับนี่ก็เห็นไหมเขาใจเย็นมาก
<laughs> เราก็ให้กำลังใจเขาเนาะ
ๆใช่ครับโดยการกดดาว
จริงๆแล้วเราเป็นคนผิดนั่นแหละเราก็เลยแบบเออ
แต่กันก็คือกดดาวให้เต็มตลอดเลยนะใครมาส่งก็กดให้เต็ม
เออดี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 ก็คือเขาก็บริการดีแหละยังไงเขาก็ต้องแบบ เขาก็ต้องเอาให้ออเดอร์ถึงที่ให้ได้อ่ะ
ใช่ครับ
อืม เออเออเออทุกคนอยากชวนดูแบบ ที่เรา on ไปแล้วอะคลิปอะอยากให้ดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่ายอดวิวดีหรืออะไรดีเนี่ยเราอาจจะมี
อืม
special คลิปออกมาก็ได้ถูกไหม
ใช่แล้วเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็จะมี special คลิปมาปล่อยแต่จะบอกว่าคลิปนั้นมันให้ความรู้เยอะมากเลยนะเกี่ยวกับ Grab ซึ่งที่ถ้าเราเป็นปกติสั่ง Grab อย่างเดียวเราก็คงจะไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ดี
อืม
นี่นี่นี่อยากให้ดูบ้างเมื่อกี้กันให้ดูไปแล้วแชทกันใช่ไหม แชทฉันอยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหนเนี่ยอันนี้
ก็จะเปลี่ยน
นี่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  ฉันต้องแคปออกมาใส่คอมอ่ะคิดดูดิเพราะว่าฉันไลฟ์อยู่ นี่ฝนตกหนักมากบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปส่งให้บอกว่าเดี๋ยวผมให้ทิปนะพี่
อ่า
นี่ไง ป๋าปะป๋าสุดๆป๋าสุดๆไปเลยครับ
ป่าสุด อยากได้ติปมั่งนะครับ
โอ้ยอยากได้ทิปมากครับโอ้โห น้องครับน้องได้มากกว่าทิปอีกครับ
เออ
เอ้ยมียาดมสมุนไพร
อืม
อากาศดีอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเรามีแคมเปญฮึบแล้วไปต่อแฮชแท็กนะครับ ออฟกัน X Grab เล่นกันหรือยัง
อืมทุกคนเล่นกันหรือยังครับ
แคปนะอย่าลืมนะถ้าสมมติเล่นแล้วเนี่ยแคป moment ที่ส่งกำลังใจให้พี่คนขับในแอป Grab เนี่ยแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ Twitter นะครับเปิดเป็นสาธารณะพร้อมแฮชแท็ก ฮึกเฮ้ยไม่ใช่ฮึก <laughs> ฮึบฮึบฮึบแล้วไปต่อนะครับแล้วก็แฮชแท็ก OffGunxGrab ด้วยพวกเราเนี่ยก็เห็นโพสต์แล้วบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ยได้ที่ Facebook IG แล้วก็ Twitter ของ GMMTV ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อยากจะบอกว่านะครับทุกคนร่วมกิจกรรมนะครับได้ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับ 20 ผู้โชคดีที่เรานะครับโมเมนต์ประทับใจนะครับกรรมการที่สุดเนี่ยจะได้มาเจอเราสองคนนะครับที่งานจากใจแก๊ปให้พี่คนขับครับแล้วก็ Exclusive นะครับท้ายงานเนี่ยจะมี Meet and Greet ด้วยกับเราสองคนนะครับมีการถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วยแล้วก็เรื่องวันจัดงานนะครับจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหมเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าได้รีบจัดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบแจ้งนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับของ GMMTV เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นห่วงทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจริงๆครับ
เยี่ยมมากอ่ะ ขอดูคอมเมนต์หน่อย
ไหน
อ่ะแคปมาละ แบบหนึ่งนะ สำหรับคนที่เล่นกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็โพสต์ให้กำลังใจพี่แกร็บนะครับนี่เลือกมาละหนึ่ง
อืม
นี่เราซื้อน้ำให้พี่แก๊ปพี่แก๊ปก็แสนดีขอบคุณแล้วก็อวยพรเรา ตอนพี่แก๊ปมาส่งเนี่ยเราก็ขอบคุณ
อืม
พอมาเปิดดูขนมปังที่บ้านคือ พี่แก๊ปซื้อขนมปังให้เราเพิ่มอ่ะมุ้งแง
เฮ้ย
แสนดีมากขอบคุณมากๆนะคะประทับใจมากเซอร์ไพรส์มากขอบคุณค่ะสำหรับสิ่งดีๆฮึบแล้วไปต่อออฟกัน X Grab นี่
อืม
อุ้ยเราไม่เคยเจอเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยอ่ะพี่แก๊ปเขาแบบ
ของ
มีเซอร์ไพรส์ซื้อให้มากกว่าเดิมด้วยอ่ะ
มีซื้อมาให้เพิ่มด้วย อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับของกันบ้าง ตึ้ง ของกันเนี่ย ตั้งแต่ใช้บริการมาไม่รู้เป็นโชคดีไหมเราเจอแต่พี่แก๊ปใจดีตลอดเลยถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเจอ แล้วจะต้องล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆก็ตามพี่แก๊ปก็จะไม่เข้ามาใกล้มากนักแต่จะยื่นสุดแขนจะยืนว่ะ
<laughs> ยืดยืด
จะยื่นสุดแขนแล้วพร้อมภาพประกอบเห็นไหม
อ่าเออ
ไอ้นี่น้องนี่นะ
น้องทำไมตัวเล็กจังสั่งแก๊ปไปแล้วเหรอ
ไม่อันนี้เขาอาจจะถ่ายน้องมาไง
อ๋อ
อืม
เออเออแต่ทุกครั้งอ่ะที่เราเห็นพี่แกร็บมาส่งอาหารให้เราอ่ะออฟโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่แกร็บทุกคนอ่ะล้างมือก่อน ล้างแบบ
อืม
ล้างแอลกอฮอล์ก่อนที่จะยื่นให้ของให้เราเสมอเลยอันนี้คือแบบสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะ
แล้วตอนรับของที่ปะปีที่เราเห็นจากที่เราไปดูพี่เขาส่งของรับของมาก่อนที่เขาจะมาเจอเราเขาก็มีการกดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะถือถุงด้วย
อืม ถูก
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเออถูกต้องสุดๆแหละเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ต้องสะอาดที่สุดอ่ะ
ใช่แต่ว่ากันยังมีอีกนะเนี่ยที่ไอ้นี่มาจะให้ปะปีด้วย
ไหน ไหนให้ขอเลือกก่อนแป๊บ
ปึ๊บ มุ้งแงปักหมุดผิด
มุ้งแงแล้ว
ห่างกันประมาณ5 กิโลแต่พี่แก๊ปก็ยังมาส่งแบบไม่หงุดหงิดเลยแล้วก็ยิ้ม สั่งมา10 กล่องเกรงใจมากเลยให้ค่าส่งไปประมาณ50 บาทรู้สึกผิดมากปกติพี่แก๊ปเลยมาช้าแต่พี่เขายกมือไหว้ขอโทษจนต้องบอกว่าพี่คะหนูอายุสั้นกด 5 ดาวไปเลย
อยู่ใจอายุสั้น
อ๋อเหรออ่ะอธิบายความหมายให้หน่อยดิไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
หมายความว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเข้าใจว่าถ้าสมมติคนที่อายุเยอะกว่ามาไหว้เราเนี่ยเราจะอายุสั้น
อ่า
เออนั่นแหละเขาก็เลยแบบไม่อยากให้ไหว้เพราะว่าพี่แกร็บคงอายุมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีแชทมาให้ด้วย อืม
เออนี่เข้าใจจริงปะเนี่ย
อืมเข้าใจ
อ่ะมาได้อีกคนละ
อืม
นี่ เขาบอกว่าอยากกินบัวลอยเจ้าดังเลยสั่งผ่านแกร็บ คนขับคือน่ารักมากมีคุยเล่นกับเราด้วยแล้วตอนมาส่งเนี่ยยังบอกว่าร้อนๆเลยรีบทานนะครับเดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อยประทับใจด้วยฮึบแล้วไปต่อ
อืม อืม ดี ไปเลยครับพึบแล้วไปต่อเลยครับ
นี่ ฮึบแล้วไปต่อแล้วเมื่อไหร่จะส่งข้าวมาให้กินอีกอะ
ปะปีรอปะปีไม่กินข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวรอรอบหน้ารอบหน้าซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนไหน
ของหวานก็ได้ ทำของหวานทำขนมปังสังขยาให้กินดิ
เออทำของว่ะ เออเดี๋ยวลองทำก่อน
มันดูยากมากเลยนะไม่ทำอะไรง่ายๆก่อนเหรอ
ว่าจะออกเป็นยังไง
จากสาคูลำไยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาคูมะพร้าวอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
จริงยากมากแต่ว่า อ๋อ เออก็เดี๋ยวให้พี่แก๊ปมา
ใส่มะพร้าวใส่ข้าวโพด
ใช่แล้วก็ให้พี่แก๊ปมาเนี่ยไปเลือกวัตถุดิบแบบดีๆมาส่งที่บ้านด้วย
ใช่แล้วก็ส่งมาให้กินจะได้ไม่ต้องไปซื้อเอาเรื่องของเรื่องอ่ะฉันจะไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ อืม
กันก็ได้เขาเรียกว่าอะไรฝึกพัฒนาฝีมือเผื่อในอนาคตเปิดร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่โดยที่ปะปีออกทุนให้
โอ้เยี่ยมไปเลยอะไรก็กูอีกแล้ว
ปะปีว่าพบกันผมยาวเกินไปปะ
อะไรนะ
ผมยาวเกินไปปะ
ผมยาวดีนี่ก็ยาวแล้วเหมือนกันไม่ยาวอย่างเดียวงอกด้วยทุกคน เนี่ยดูดิ งอกอ่ะ ตอนนี้ร้านตัดผมเปิดยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปะปีทำไมเขาไม่มีใครคอมเมนต์เราเหรอทำไมของกันคอมเมนต์มันไม่ค่อยเด้งไม่เด้งเลยอะ
ยัง เด้งน้อยอ่ะ เอ้ยไอติมไข่แข็ง
ทำไมติมไข่แข็งเหรอ
โอ้ยแต่ว่ามันส่งลำบากอ่ะ
ใช่เพราะว่ายิ่งแบบเป็นไอติมมันโหกลัวถ้าสมมติไกลมากๆกลัวมันละลา
ละลายแน่นอนอ่ะ ทำอะไรอีกดีอ่ะ ทำขนมหวานอะอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเพราะว่าช่วงกักตัวไม่ได้กินเลยไม่ได้กินขนมหวานเลย
ได้ ได้ บัวลอย
คิด บัวลอยบัวลอยก็ได้บัวลอยก็ดี อะไรอีกอ่ะ กินอะไรหวานๆเสิร์ฟความหวานหน่อย
เออลองทำบัวลอยดีกว่า เคยเห็นคนเขาทำที่เป็นบัวลอยที่มันเป็นดอกไม้เห็นปะที่มันมีช่วงเขาคิดกัน
เออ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  เออเออทำอันนั้นอะ
แต่ก็ทำไม่เป็น
ลองสิ
ต้องไปเปิดดูก่อน
อืม อ๋อ อยากกินด้วยไอติมไข่แข็งจากคุณจ๋าเอ
อืมคุณจ๋า อยู่ไหน
อืม นี่แล้วเราจะมีงานด้วยกันอีกล่าสุดเมื่อไหร่นะกว่าเราจะได้เจอกันเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นงานด้วยกันนะเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย
ไม่เจอตัวจริงอ่ะ
อ๋อเจอตัวจริงเหรอ ยังไม่มีไม่รู้อ่ะ
วันที่เท่าไหร่อ่ะ18ฉันทำอะไรวะ เออก็คงเร็วๆนี้อะเนาะ
ใช่ครับ
รอดูนะครับทุกคนก็ใกล้แล้ว พี่คะลองจีบกันหน่อยใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆใจเย็น
ปะปีรู้ป่าวว่าของการคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
ๆจริงเหรอ
ค้างที่ ค้างค้างเลยอ่ะมันทำไมของกันมันไม่วิ่งอะ
อันนี้ยังมีขึ้นบ้างอ่ะ นี่พี่นุกบอกว่าทำขนมต้มอลิสบอกว่าคิดถึงทั้งคู่มากเลยค่ะ
ไม่ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
พี่จ๋าบอกว่าอีอีดูอยู่ห่างๆยังห่วง
เนี่ยปะปีเห็นของกันปะพิมพ์กันพิมพ์ไปว่าไม่ขึ้น
เห็นเนี่ยของการขึ้นมาแล้วว่าไม่ขึ้น
เออแต่ของกันค้าง ของกันค้างอยู่
ค้างเลยเหรอ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวกันลง
เอาฝากกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
มาร่วมกิจกรรมของเรากันเยอะๆนะครับผมพร้อมกับ #ฮึบแล้วไปต่อแล้วก็ #OffGunxGrab นะครับผมใครที่ดูคลิปเยอะๆเนี่ยไปเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเนี่ยมาดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กันด้วยถ้าคนมาดูเยอะจริงๆนะ
ใช่แล้วครับ ก็อยากฝากให้ทุกคนนะครับ เล่นกิจกรรมเยอะๆนะครับ คือแล้วไปต่อนะครับ แล้วก็อย่างที่ปะปีบอกไปเลยนะครับ ว่าแบบว่าดูคลิปกันด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์กันแน่ๆยิ่งดูยิ่งมีลุ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูกันเยอะๆนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ อยากเจอทุกคนเหมือนกันใช่ไหมปะปี
อยากเจอมากอยากเจอทุกคนเลยอยากเจอกันด้วยอยากเจอคือไม่ได้เจอใครเลยมานานมากๆแล้วก็อยากแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีเนี่ยแล้วก็ ไม่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงเนี่ยมันก็ทำให้เชื้อเนี่ยไม่หยุดเอ้ยหยุดลงได้เร็วขึ้น
ใช่แล้วครับก็
อุ้ย พี่ฮันน่ามาพี่ฮันน่ามา พี่ฮาน่าเพื่อนพี่อ้อ
กันไม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฮา
ซึ่งกันไม่ตอนนี้กันไม่เห็นเลยว่าใครมาบ้างเพราะกันพิมพ์ไปว่าไม่ขึ้นก็คือค้างอยู่แค่ไม่ขึ้น
เอาเหรอพี่ฮาน่าบอกว่า
ใช่
เดี๋ยวแม่ปิดผมงอกให้นะคะ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวจะทักไปเลยพี่ฮาน่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแล้ว
ก็ ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับว่ากิจกรรมดีๆนะครับคือแล้วไปต่อแล้วก็ใครที่แบบว่า
การบอกลาหน่อย
work from home อยู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เวลาหิวอะไรก็นึกถึงพี่แก๊ปได้เลยนะครับพี่เขาปลอดภัยแล้วก็มาส่งถึงที่แน่นอน
โอเคครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครที่อยู่บ้านช่วงนี้หรือว่าใครกักตัวหรือว่าไม่ได้ไปไหนเนี่ยทำอาหารเองได้บ้างทำอาหารเองไม่ได้วันไหนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็สั่ง Grab ได้นะครับพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะดูแลพวกเราเสมอนะผมตอนนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเนี่ยปิด 3 ทุ่มใช่ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยร้านอาหารของเราเริ่มปิดเป็น 5 ทุ่มแล้วสำหรับสั่งกลับบ้านก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ใครหิวดึกก็ได้เลยช่วงนี้เหมาะละ
อืม ใช่จ้ะ
โอเค ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่ถ้าสมมุติว่าคนดูดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาไลฟ์ให้ดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ
ใช่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า